สมาคมวอลเลย์บอลเกาหลี ลงดาบสี่ผู้ตัดสิน เส้นพิษตัดสินพลาด เกมไทยดาร์บี้พรพรรณโมเม ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ซึ่ง ไอ บี เค Antos ทีมของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์พลิกชนะไฮพาส ต้นสังกัดของธนัชชาสุขสด สามต่อสอง เซต โดยในเกมนี้ช่วงแต้มสุดท้ายเซตแรก จังหวะที่พรพรรณพยายามสกัดกั้นบอลจากฝั่งไฮพาส แล้วกรรมการให้แต้มกับไฮพาสและเมื่อ ไอ บี เค Antos ขอ challenge ผลก็ออกมาว่าพรพรรณ touch บอลแต่ภาพจากมุมต่างก็ไม่ชัดเลยว่า touch หรือไม่ touch กันแน่ นอกจากนี้ยังมีจังหวะที่ไฮพาสเสียแต้มจากการที่กรรมการตัดสินพลาดอีกด้วย ล่าสุดสื่อเกาหลีใต้รายงานว่าโคโวได้มีการประชุมดูเทปเหตุการณ์ดังกล่าวซ้ำและตัดสินให้มีบทลงโทษทางวินัยกับนำยังซูและผู้ช่วยผู้ตัดสินควอนแดจินโดยจะแบนสองเกมและปรับเงิน สามแสน วอนประมาณ แปดพัน บาท เช่นเดียวกับลีมยองฮีและจูพินลีผู้ตัดสินสองคนประจำอยู่หน้าจอวิดีโอ challenge ที่โดนแบนสองนัด นอกจากนี้ยังมีการเตือนด้วยวาจาไปยังประธานคณะกรรมการควบคุมเกมปาร์คจูจอมและประธานผู้ตัดสินคังจูฮีเพื่อกระตุ้นให้พวกเขาป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่คล้ายกันนี้อีกเราลองมาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าลูกแรกนี้ดูไม่ยาก ถ้าเราจะสังเกตมือพรพรรณอยู่ฝั่งขวาของลูก ส่วนผู้ตบฝั่งเกาหลีก็ใช้มือขวาตบลูก แต่ลูกไปโดนเน็ตและใกล้ช่วงแขนของพรพรรณมาก แต่ไม่ถึงกับโดนในฝั่งผู้ตบบอลของเกาหลี แล้วไหลออกไปทางขวามือผู้ตบออก นอกเส้นของสนาม ถ้าเราจะสังเกตดีๆ จริงๆก็จะพบว่าลูกนี้ไม่โดนช่วงแขนหรือนิ้วหัวแม่โป้งของพรพรรณจริงๆส่วนลูกที่สองลักษณะคล้ายคลึงกัน แต่จะตัดสินให้กรรมการหรือผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรับผิดไปเลย ก็ดูจะไม่ถูกต้องนัก เพราะตำแหน่งของกล้องและการจับภาพเคลื่อนไหวที่ไม่ชัดเจน ทั้งสองกรณีไม่สามารถระบุได้ชัดเจนจริงๆ ประกอบกับความชำนาญของกรรมการผู้พิสูจน์ภาพเคลื่อนไหวในแบบช้าๆนี้ก็ดูว่ายังไม่เชี่ยวชาญมากพอ ดังนั้นกรรมการเองจึงไม่ควรจะถูกลงโทษเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นนี้บอกว่าโคโวทำถูกต้องแล้วครับ และสมควรลงโทษโค้ชเกาหลีทีม ไอ บี เค Antos ในฐานหมิ่นประมาทดูแคลนทำให้พรพรรณต้องเสื่อมเสียอีกด้วย สู้ๆนะพรพรรณอย่าลดมาตรฐานการเล่นที่มีคุณภาพที่สูงดีเด่นของตนเอง ลงไปเล่นกับการเล่นที่ไม่ได้มาตรฐาน และมีคุณภาพที่ต่ำกว่า จะทำให้มาตรฐานการเล่นของตนเองลดถ้าพวกเขาต้องการนักกีฬาวอลเลย์บอลที่ดีก็ให้พวกเขาปรับตัวเรียนรู้คุณภาพการเล่นที่ดีของเรา ความคิดเห็นนี้บอกว่าลีกเกาหลีเขาแข่งขันกันสูง เลยอาจทำให้นักกีฬากดดันสูง แต่สาวไทยบ่ย่านหรอก ความคิดเห็นนี้บอกว่ารู้สึกว่ากล้องที่ใช้ในการ challenge คุณภาพจะต่ำไปหน่อยภาพไม่ค่อยชัด การซูมภาพการทำ slow motion ไม่ค่อยดี ทำให้มองยากตัดสินยาก ความคิดเห็นนี้บอกว่ากล้อง challenge ทำไมตั้งหลังเสาลูกไหนก็ไม่เคลียร์เห็นไม่ชัดควรตั้งกล้องแนวเดียวกับ เอฟ ไอ วี บี ความคิดเห็นนี้บอกว่าไม่โดนแขนชมพู่นะ ถ้าโดนแขนน่าจะกระเทือนแรงเพราะมันเป็นลูกตบ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่ามันเป็นการตัดสิน และมันเป็นลูกที่ดูลำบากทั้งนั้นไม่ใช่เหตุการณ์ปกติเห็นใจกรรมการนะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าสงสารสาวไทยพรพรรณมาเล่นลีกเกาหลีไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้า ตึงเครียดตลอด ถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านเรานะไปเล่นลีกประเทศอื่นเถอะ เพราะโค้ชบอกว่าพรพรรณไม่เข้าใจวอลเลย์บอลเกาหลีดีพอ เขาเล่นทำไงให้แพ้ เขาไม่ต้องการชนะ เราเล่นแบบนั้นไม่ได้ บ้าไปแล้ว ความคิดเห็นนี้บอกว่าน่าจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ไปเล่นที่เกาหลี บอลแรกแหกขนาดนั้น ตัวเซตวิ่งเข้าลูกบอล แทนที่บอลแรกตัวรับบอลเข้าหาตัวเซต โค้ชให้ตัวเซตปรับเหนื่อยแทนชมพู่เลย คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ